สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสอีกแล้วเช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมค่ะนะคะ กลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้เอมมี่จะมาอัปเดตรถโคราติสเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะคันนี้เป็นสเปค 1.8e สีขาวมุกนะราคาตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะ ได้รถเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ Minor Change ปี 17 สีขาวมุกนะราคาดีอย่างนี้บอกเลยว่าใครติดตามอยู่นะคะใครที่สนใจ 1.8e บอกเลยว่าอย่าพลาดคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะเพิ่งมาถึงบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ เป็นรุ่น Toyota Altis 1.8e สีขาวสภาพสวยนะคะ คันนี้ Minor Change แล้วนะคะ ปี 2017 คันนี้นะคะได้ไฟหน้า Multi Reflector นะคะได้ไฟหน้า Multi Reflector นะคะพร้อมไฟ LED Daytime Running Light ด้านหน้าถึง 4 ดวงด้วยกันนะคะ กระจังหน้านะคะ Minor Change โครเมียม 2 ชั้นนะคะชั้นบนน่ะ คาดยาวเลยนะคะโครเมียมคาดยาวตลอดหน้ารถเลยออกแบบมาค่อนข้างลงตัวแล้วก็สวยงาม นะคะคันนี้นะคะป้ายทะเบียน 6กไก่ดชดานะคะ7493 กรุงเทพมหานครนะคะใครชอบคันนี้ก็แคปป้ายมาเลยนะคะราคาดีมากๆเลย 459,000 บาท ได้สีขาวมุกนะคะสุดสวยเลยนะคันนี้นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวออกแบบมาค่อนข้างลงตัว พร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างจากโรงงานมาให้ด้วยนะคะคันนี้บอกเลยว่าใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะรีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะรีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะสภาพดีแน่นอน 100%ค่ะ นะคะคันนี้นะคะได้ล้อแม็กอลลอยโรงงานสี two-tone สภาพดีนะคะได้ล้อแม็กอลลอยสี two-tone นะคะสภาพค่อนข้างดีเลยนะคะพร้อมยางปี 2020 นะคะยางกู๊ดเยียร์ปี 2020 ทั้ง 4 เส้นนะคะบอกเลยว่าคันนี้นะสภาพ ตอนนี้ก็คือที่รีวิวเป็นสภาพแรกเข้านะคะเดี๋ยวดูซุ้มล้อด้านในนะคะแต้มสีจากโรงงานยังอยู่นะคะบ่งบอกได้เลยนะคะว่ารถคันนี้ไม่เคยผ่านการชนมาแน่นอน 100% ค่ะนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวนะคะคันนี้จะอยู่ที่กระจกนะคะมองข้างของตัวรถเลยนะคะออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับ Minor Change ของ Altis นะคะสภาพค่อนข้างดีเลยจริงๆนี่เลยค่ะที่เปิดประตูนะคะเป็นกุญแจ keyless นะคะคันนี้นะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพค่อนข้างดีเลยนะคะเบาะหนังสีดำสภาพดีไม่ขาดไม่ยับไม่ยุ่ยแน่นอน 100% ค่ะนะคะคันนี้เลขไมล์นี้เลยค่ะ 189,644 กิโลไมล์เดิมแท้แน่นอนไม่กรอไม่กลับมาแน่นอนค่ะนะคะคันนี้นะคะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำจากโรงงานนะคะพร้อม multifunction นะคะสามารถเปลี่ยนโหมดนะคะเพิ่มเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงนะคะได้หมดเลยผ่านพวงมาลัยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องเล่นนะคะ FM AUX วิทยุนะคะก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ จบแน่นอนที่รุ่นนี้ที่ออปชั่นตัวนี้เลยนะคะ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ นะคะเกียร์ออโต้นะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายแน่นอนนะคะเดี๋ยวพา เห็นใกล้ๆกันเลยนะคะเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะเข้าเกียร์ง่ายไม่หลงเกียร์แน่นอน 100% นะคะ นี่เลยค่ะที่เปิดไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ ที่จุดบุหรี่ในรถค่ะนะคะแอร์อนาล็อกปรับมือ ที่วางแก้วน้ำ2แก้วด้วยกันนะคะแล้วก็ที่พักแขนนะคะ เก็บสัมภาระมีให้เรียบร้อยค่ะคันนี้นะคะม่านบังแดดด้านบนยังไม่ผ่านการ ใช้งานเลยนะไม่เคยแกะดูดิพลาสติกยังอยู่เลยนะคะ ค่อนข้างดีนะสภาพดีเลยนะคะด้านใน 459,000 บาทนะคะ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้าส่วนคนขับ1บานปรับออโต้นะคะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะจะเปิด นี่เลยนะคะที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็ค่อนข้างกว้างเลยแล้วก็ดีมากๆนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มีที่ชาร์จแบตสำหรับผู้โดยสารด้านหลังถึง2จุดด้วยกันนะคะเดินทางไกลไม่ต้องห่วงเลยนะตอบโจทย์แน่นอนสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะแล้วก็สบายลงตัวแน่นอนจบเลยที่ Altis 1.8e นะคะคันนี้ นะคะ เบาะหนังสีดำสภาพเดิมแล้วก็ดีมากๆเลยด้านหลังนะคะคันนี้ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพครบเสร็จสมบูรณ์นะคะบอกเลยว่าถ้าปรับสภาพขึ้นมานะคันนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็มีเสน่ห์แน่นอน 100% ค่ะนะคะไปเดี๋ยวพาชมด้านหลังกันก่อนนะคะที่เก็บสัมภาระด้านหลังบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่ นะคะคันนี้นะไม่เคยผ่านการเป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาแน่นอนนะคะไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาแน่นอน 100% นะคะ รับประกันได้เลยนะคะการันตีทูการันตีแน่นอน 100% ค่ะ นี่เลยนะคะยางอะไหล่ถุงข้อมือแม่แรงมีให้ครบหมดเลยนะคะมีให้ครบหมดเลยจากโรงงานนะคะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ รอยน็อตนะคะนี่เลยนะรอยน็อตไม่เคยชนไม่เคยถอด ชิ้นส่วนหลังมาแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆทุกอย่างสวยงามนะคะเหมือนเดิม ให้ชมกันเลยนะคะ สภาพดีจริงๆนะคะสำหรับ Corolla Altis 1.8e คันนี้สีขาวนะคะใครที่กำลังตามหา Minor Change สีขาว 1.8 อยู่บอกเลยว่าให้ชมคันนี้ก่อนนะคะตอบโจทย์แน่นอนนะคะ บอกเลยว่าได้ไฟท้ายนะคะคันนี้ได้เป็นไฟท้ายเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะคะอึ๊บ คันนี้นะคะได้เป็นไฟท้าย LED นะคะได้เป็นไฟท้าย LED Minor Change นะคะพร้อมสัญลักษณ์ Corolla Altis 1.8e นะคะพร้อมคิ้วโครเมียมคาดยาวด้านหลัง นะคะสวยงามนะคะบอกเลยว่า Altis ตัวนี้นะคะออกแบบมาค่อนข้างลงตัวแล้วก็น่าใช้งานที่สุดเลยตั้งแต่ผลิต Altis มาแน่นอนนะคะการันตีแน่นอนนะคะว่าคันนี้รุ่นนี้โฉมนี้ออกแบบมาทุกอย่าง perfect ที่สุด นะคะคันนี้นะคะเชื้อเพลิงนะคะรองรับนะคะ E 85 นะคะ91 95 E 20ได้หมดเลยนะตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์แน่นอนค่ะนะคะ คุณลูกค้าค่ะ บอกเลยนะคะว่าใครกำลังตามหา Toyota Corolla Altis 1.8e นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์1,800นะคะเป็นเครื่องยนต์1,800 1.8e Minor Change ปี 17 เลขไมล์190,000นะคะ ราคา 459,000 บาท ติ๊กเกอร์จากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะคะ ตามอกต่างๆ ทุกอย่างสภาพเดิมแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะคะ แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ สวยทุกจุดแน่นอนเรียงสวยทุกจุดแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกับสีกอไมมาแน่นอนตรงนี้ถ้าตรวจเจอนะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ นี่เลยนะคะรอยน็อตทุกอย่างสวยงามสภาพเดิมโอเคนะคะ นี่เลยค่ะนะคะเดิมทุกจุดแน่นอนนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะน็อตซุ้มล้อต่างๆ ทุกอย่างสวยจริงๆนะคะคันนี้นะสวยจริงๆนะคะ นี่เลยค่ะนะคะให้ดูรอยน็อตทั้งสองจุดกันเลยทั้งสองฝั่งกันเลยนะคะน็อตฝากระโปรงนะคะไม่มีถูกการชนมาถอดแงะไขแน่นอนนะคะแต้มสีโรงงานอยู่นะคะยังอยู่เดิมแน่นอน 100%ค่ะ ให้ดูคานหน้าก่อนเลย คานเดิมจากศูนย์แน่นอนนะคะ นี่เลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ แต้มสีโรงงานอยู่ทุกจุดนะคะ บอกเลยว่าแต้มสีโรงงานนี่ก็บอกได้เลยนะคะ ถึงความเดิมของตัวรถคันนี้นะคะ แบตเตอรี่นะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทุกอย่างเราเปลี่ยนถ่ายให้หมดนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi 1,800 cc นะคะ ใครกำลังตามหา 1,800 ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เดินทางไกลสบายแน่นอนนะ คันนี้อัตราเร่งค่อนข้างดี มากๆค่ะ นะคะ ป้ายทะเบียนคันนี้เลย ใครสนใจแคปมาเลยแล้วก็ทักไลน์มาเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ใครไวใครได้นะคะ รถ 1.8e นะคะ สีขาวสภาพดีรอบคันอย่างนี้เข้ามาแล้วนะคะ 459,000 บาทผ่อนเพียงเดือนละเริ่มต้น 8,000 กว่าบาทต่อเดือนดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะ โอเคนะสำหรับท่านไหนที่สนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ 0967252736 เบอร์เอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะ บอกเลยว่าใครไวใครได้สเปคนี้ราคานี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ วันนี้เอมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ